กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิลัยให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกันนะครับอ่าช่วงสายๆจักหน่อยนะครับช่วงเช้ากับแอดวิไลกะ ได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ อาของคุณพ่อเซียนพรมไป อ่าหนึ่งคลิปแล้วนะครับอ่ามือนี้กะถือว่าภารกิจนะครับใกล้จะเบิดแล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่แอดวิไลบอกนะครับ อ่าสองวันที่ผ่านมานะครับก็ติดภารกิจ งานบุญกฐินสามัคคีเสร็จสิ้น เรียบร้อยผ่านไปนะครับก็คือทอดถวายมือว่านนี้ นะครับที่สำนักสงฆ์อุทัยธรรม อ่าก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ละกะขอกราบขอบบุญขอบคุณแม่นิดกทม แล้วก็เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับที่ทรงปัจจัย มาปักต้นกฐินสามัคคีนำกันนะครับขอให้บุญ ให้กุศลนะครับกลับคืนไปหาคุณแม่นิดกทม นะครับคุณแม่นิตยามั่นที่สุดนะครับแล้วก็เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับให้ได้บุญได้กุศลนำกันนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง อ่ะครับหลังจากเสร็จภารกิจนะครับแอดวิไลนะครับกะ เมื่อคืนนี้กะไปเช็คยอดเงินยอดหยังอ่าซอยคณะกรรมการเพิ่นนะครับ อ่าแอดวิไลก็เป็นกรรมการนำเพิ่น เช็คยอดเงินไล่รับไล่จ่ายที่เหลือนะครับก็ดึก แล้วก็เมื่อคืนนี้แอดวิไลก็ได้มาคำนวณตัวเลขแนวทางนะครับ ฝากตอนคุณพ่อคุณแม่กัน นี่เป็นงวดที่ผ่านมานะครับแนวทางของวิไลให้โชคนะครับเป็นชุดล่าง กับเลขวิ่งวิ่งมาสองกับสี่นะครับ แนวทางชุดล่างแตกสามสองนะครับคุณพ่อคุณแม่ ชุดล่างแตกสามสอง นะครับ สามสอง ปรากฏว่าสองมาให้เห็นนะครับเนี่ย แต่ว่าหลักสิบนะครับ เอฟ ซี เหตุผล อ่าสองกับสามกอดคอกันมาอยู่ที่หลักสิบ ก็เลยเฮ็ดให้ชุดจับคู่นะครับจะมีแค่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้านะครับ เพราะว่าหลักหน่วยนะครับ อ่ามีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง น่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่าสองกับสามสูตรคำนวณมันได้มาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี อ่ากอดคอกันมาอยู่ที่หลักสิบถามว่างั้นนะครับสอง สาม สาม สองแตกแน่นอน นะครับสำหรับชุดล่าง นี่คือแนวทางของแอดวิไลนะครับที่เอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับอ่า งวดนี้นะครับคำนวณเสร็จแล้วเมื่อคืนนี้ใส่เวลาดึกนะครับเมื่อคืนนี้แอดวิไลนอนดึกนะครับอ่าเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งอ้างอิงกัน อ่าสำหรับ งวดนี้นะครับก็คือ อ่า สิบหกพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียดสิวแต้มเดียวนะครับอ่าสามหนึ่ง เพราะว่าหลักสิบสาม กับสองกอดข้อกันมาอยู่ที่หลักสิบนะครับนี่คือ อ่างวดที่ผ่านมานะครับ อ่าครับ งวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่คงจะเตรียมสมุดปากกาเป็นที่เรียบร้อยแอดวิไลจะขอสรุปเลยนะครับ อ่าสำหรับชุดล่างนะครับขอสรุปเลยมาคลิปเดียวจบสำหรับชุดล่างนะครับ อ่าเริ่มจากนะครับเลขวิ่งกันก่อน อ่าคุณพ่อคุณแม่เขียนตามแอดวิไลเลยนะครับเอาวิ่ง อ่าชุดนี้เป็น อ่าล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียว วิ่งห้ากับเก้านะครับงวดนี้นะครับสิบหก อ่าแอดวิไลขอวิ่งไปที่ห้ากับเก้านะครับสูตรมันมาแบบนี้นะครับ อ่าแนวทางเป็นล่างอย่างเดียว นะครับเพราะว่าแอดวิไลแยกบนแยกล่างนะครับ อ่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง อ่าครับงวดนี้ วิ่งห้ากับเก้านะครับ อ่าเป็นล่างอย่างเดียว จับคู่นะครับอ่าเดี๋ยวครับอ่าขอไป อ่าหลักสิบก่อนอ่ามาเบิ่ง อ่าสิบล่างนะครับ เป็นหลักสิบนะครับ เบิ่งวันนี้ จะแยกกันบอ อ่าหลักสิบงวดนี้นะครับแอดวิไลนะครับคำนวณออกมาได้ที่ อ่าแปดเก้าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์คุณพ่อคุณแม่สามารถจับเองได้ ต่อไปครับหลักหน่วย ย้ำว่าเป็นชุดล่างก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี อ่าเป็นหน่วยนะครับ หลักหน่วยงวดนี้นะครับสิบหกได้มา สองห้าเจ็ด สอง ห้า เจ็ดนี่คือหลักหน่วยนะครับ อ่าแอดวิไลจะจับคู่แล้วก็เน้นย้ำให้พร้อมเลยงวดนี้นะครับถือว่า อ่าคลิปเดียวจบไปเลยสำหรับชุดล่างนะครับ อ่าเดี๋ยวชุดบนให้แอดวิไลคำนวณอีกก่อนในคืนนี้นะครับอ่า อ่าครับจับคู่นะครับได้มาที่ เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่แปดสองครับ เก้าสอง ศูนย์สอง ต่อไปครับแปดห้า อ่าแปดห้านะครับ ต่อไปครับ เก้าห้า ต่อไปครับ ศูนย์ห้า เดี๋ยวมื้อนี้แอดวิไลมีสรุปให้เลยนะครับต่อไปครับ แปดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด คู่สุดท้ายครับคือ ศูนย์เจ็ด ครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักตัวใดจัดไป ย้ำว่าเป็นชุดล่างนะครับชุดล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน แอดวิไลคำนวณดึกเลยนะครับเมื่อคืนนี้กว่าจะเสร็จนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกัน เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้นิดนึงนะครับ ปรับมุมกล้องให้นิดนึง อ่าครับ ชัดเจนมาเนาะคุณพ่อคุณแม่อ่าเดี๋ยวเด้อครับ อ่าชัดเจนอยู่เนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้เที่ยงๆให้ตรงๆคำว่าเที่ยงๆก็คือตรงๆนะครับ อ่ะแอดวิไลจะเน้นย้ำเลยนะครับขอเน้นย้ำเลย ชุดล่างนะครับวิ่งเก้า กับห้า ห้ากับเก้าแอดวิไลขอวงกลมไปที่ห้านะครับสำหรับเลขวิ่งวงกลมไปที่ห้า เก้าเป็นตัวรอง อ่าครับชุดจับคู่นะครับมีแปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แอดวิไลจะขอวงกลมให้สามคู่เด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับวงกลมให้สามคู่นะครับ อ่า สำหรับชุดล่างนะครับวงกลมไปที่แปด ห้าครับคู่แรก อ่าตัวเด่นเลยนะครับต่อไป คู่ที่สองนะครับกลัวเลขวิ่งจะกอดคอกันมานะครับก็เลยเก้า ห้า ต่อไปครับคู่สุดท้ายครับคือ อ่าศูนย์ ห้าขอวงกลมให้แค่สามคู่ ย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่เบิ้งสคริปต์ให้ดีนะครับเบิ้งสคริปต์ให้ดี ครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน อ่าคุณพ่อคุณแม่เน้นให้สามคู่จะกลับบ่กลับตัวนั่นแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่จะพิจารณานะครับเพราะว่าเป็นล่างอย่างเดียวแอดวิไลแยกบนแยกล่างให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แล้วอาจากใดเฮามารอติดตามกันนะครับงวดนี้จับคู่จะแตกตรงๆกันบ่ครับแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่เลยนะครับ อ่ามีสามหนึ่ง สามศูนย์นะครับน่าเสียดายเสียดสิวอ่าสามสอง สองสามกอดคอกันมาอยู่ที่หลักสิบงวดที่ผ่านมา งวดนี้แอดวิไลมีความเชื่อลึกๆว่าชุดจับคู่ต้องแตกแน่นอน อายุดีมีแห้งครับแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปในคลิปนี้ตัวเลขแนวทางยังรอคอยเราให้สำนักและกับคุณพ่อคุณแม่ แอดวิไลจะสรุปให้ทุกสำนักใจเย็นๆได้สุดสรุป แน่นอนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ